เอามามามา โอ้ยฝนจะมาอีกแล้วไหม มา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  พายุอะไรไม่รู้นะ อสุจิพายุอสุจิ นี่หน้างานทีมงานเสี่ยสุนครับ งานเยอะเหลือเกิน เท่าแก่ยืนคุมเลยครับ กลางร่มยืนคุมเลย อ๋อมาดูพี่โม่ครับล้วงสุดเลยนะนี่ ล้วงสุดเลยบ่
นะ
ฮะ
เลย
อันนี้ขุดสระทำอะไรนี่
คุณเอาดินเฉยๆแล้ว
โอ้เลี้ยงปลาได้บ่นี่ขุดแบบนี้นี่
อันนี้ถ้า ไม่มีที่ขุดอีกเดี๋ยวทำทางลงอีก
ฮะ
ถ้าไม่มีดินขายต้องมาขุดเจาะไปอีก
ใช่ไหม แล้วทำไมไม่ แบบ ขุดตั้งแต่ข้างล่างเลยตั้งแต่แรกหรือยังไง
ไม่ได้น้ำมีแต่น้ำ
อืม
คือเกิดตึกย่อยเองน้ำมัวนะอันนี้เรา
อ๋อ
บล็อก ไปขุดมาก่อน
อืม ที่เรามีงานทำใกล้บ้านเนาะ
เราจะได้ทำอยู่
เออ พอได้ลูกน้องทำงานเนาะ นี่ก็จานจักรนะ ฝนเริ่มเปราะแปรเปราะแปรแล้วหาเรื่องอีกแล้ว ประหยัดไหมซูมิโตโม่นะ
2,500 3,000
วันหนึ่งไง ตักเต็มที่นะ ไม่เกิน 3,000
เต็มถังมันได้3 วันอ่ะ
เต็มถัง3 วัน เต็มถังนี่กี่บาท
ไม่รู้
มันถังกี่ลิตรวะไอ้โม่นี่
ว่ามันประหยัดกว่า140
อ๋อ ประหยัดกว่า104เอ๊ะนี่มันเครื่องตัวเดียวกันกับ104ไหม
เครื่องไอ อีซูซูไอ อะไรไอเครื่องของ
อีซูเอไม่ใช่เหรอเนี่ย
นะ
ใช่อีซูไหม
อีซู
ไอ้ CHK โอ้ยไม่ใช่เดอะไรนะไอ้
ไอเครื่องอะไรดอกซื้อไอเห็นแต่ซื้อนี่ไม่ได้วิเคราะห์อะไรดอก
อีเครื่องมันรุ่นไหนนะผมก็ลืมไปละ แต่เป็นอีซูแหละ
ตอนแรกจะเอาไอ้140เหมือนเขาแหละ
รหัสอะไรวะรหัสตัวเดียวกันกับ104แล้วนะ
นั่นแหละ
เออ
แต่ว่า อันไหนเร็วกว่าเอามาได้เร็วกว่าก็เอานั่นเลย
อืม ราคาก็ถูกกว่าด้วยนะ ไป
ถูกกว่า เซลไอ้ ติดต่อไอ้140เหมือนกันแหละ
เออ
แต่เซลล์เขาไม่อยากติดตามเราเท่าไหร่หรอก
อ๋อ <laughs> อดเลย
<laughs> แต่คุณจะโม่นะโทรไปปุ๊บ เขาบอกว่า2
เออ
วันได้รถไหม
เออ
มันอู้เร็วขนาดนั้นเลยดิ
อืม
โอ้ถ้าอยากได้แล้วคือเอาอ่ะ
เออ
แต่หารถได้เร็วเอา
อืม
มันก็ว่าหาให้ได้ตอนนั้นมันปิดสงกรานต์ด้วยเนาะ
เออ อ๋อ
นั่นแหละ
เออ
กรานต์
แต่นี่ก็ดีนี่ชอบอยู่นะไอโมเนี่ย ปุงกีก็เท่ากันเนาะ อืม ปุงกีก็เท่า104
จะเห็นพวกที่เขาขับ140กับไอ้นี่เขาบอกว่าไอ้นี่มันเร็วกว่า
นี่นะ
เออ
อืม
จนเลย ลองดู
ลองดูอ่ะ ตั้งแต่เอามาเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนี่
ไม่มีหรอก
ยัง
อันนี้เขามาเปลี่ยนถ่าย รอบหนึ่งแล้ว
PM กี่ชั่วโมงนะ PM เนี่ย
PM
7,000ป่ะ
7,000
7,000 ชั่วโมง ตอนนี้กี่ชั่วโมงแล้วนี่
ไม่รู้ว่าเปลี่ยนรอบหนึ่งแล้วนี่
อ๋อเปลี่ยนไปรอบหนึ่งนะ
มันดีไอ้เวลาเปลี่ยนถ่ายอะไรเรา เขามาถ่ายมาเปลี่ยนให้เราเลยเนาะมันดีไงเนาะ
อืม ดีแล้ว
เราเติมแต่น้ำมันอย่างเดียว
เติมแต่น้ำมันขับ
พวกสายตรงสายแตกอะไรมันก็ไม่มีเนาะ
อืมอัจจารบีแค่นั้น
จัดดีนี่ดูว่ามันอัดมันให้เปื้อนรถมันเลยนะ
เออ
มันอัดเสร็จมันเอาทิชชู่เช็ดอีก
อ๋อเอาทิชชู่เช็ดอีก โอ้ขนาดตูดตัวเองไม่เอาทิชชู่เช็ดเลย
นั่นแหละ
อืม
ดูรถมันอ่ะ มันเนี่ยมันกี่เดือนแล้วเนี่ยมันงานหลวงก็ไปขุดอะไรคุณ เหมือนรถเพิ่งออกเมื่อวานน่ะนะ
เอออืม
เงาวิ่งอยู่
นี่ยังเหมือนรถใหม่อยู่เลยเนาะกี่เดือนแล้วนี่
โอ้3 เดือนมั้ง สงกรานต์เนาะ
เออ
อันนี้มันเดือนอะไรแล้วนับดูอ่ะ
อันนี้ก็ ใกล้จะปีใหม่แล้วเนี่ย อืม ตกปรอยๆครับตอนนี้ แหมธงชาติไทย เหรียญดีเลยว่ะคันนี้ รถผมอะ
เออ
สามคัน
สาม อานนท์หนึ่ง
จอดทั้งหมดเลย
นะ
ถ้ารวมกับนนท์ก็สี่
สี่
ครับ
โอ้ออกไมโครตัวหนึ่ง
ออกไมโครตัวหนึ่งนะ
เออ
โอ้
เอาไอ้มือสองไอ้
เอารุ่นไหน จะเอาไปขุดงานอะไร ไปขุดแบบไหนอ่ะมัน
โอ้แต่แถวสุรินทร์
แถวชายแดนมันก็ทำงานลำบาก
แถวสุรินทร์ก็ยากนะ
สุรินทร์นะ โอ้สุรินทร์ตอนนี้ก็ยาก
มันพอวิ่งงานได้ก็อยู่โซนตรงนี้แหละ
อืม
พอเกะเกาะเกะเกาะไปได้อยู่
นั่นแหละ มันไม่พอจะมีงานเยอะนะก็เลย
นั่นแหละ
ไม่ทำหรอก
ไม่ถ้ารถดำเราเยอะนะเราก็ซื้อไอ้ราคาสัก300,000 400,000มา ใช้ฤดูกาลแล้วเราขายไปวะเนาะ
อ๋อนะ
ซื้อขายซื้อขายไป
ซื้อซื้อขุด ขุดไปขายไปอย่างเงี้ยนะ
ซื้อขุด
อืมคืออยู่เนาะ
มันดีกว่าเราไปวิ่งกับเขามัน
เนาะ
รถตั้ง3-4 คันแล้ว
ขี้เกียจหางาน
งานเราเดินตลอดงี้แล้วพักพวกเยอะแยะบางทีเขาก็แบ่งให้
โอ้ยมันมีแต่งาน งานคิวเลยเยอะอยู่งานคิวนะแต่มันจะเหลือบ่ล่ะ
นั่นแหละ งานคิว นั่นแหละ
อืม
แต่ถ้างานคิวถ้ารถตัวเองนะนั้น ออกใหม่เลย
ใช่ไหม
เออ
มีอยู่งานคิวนะ
แล้วเราวิ่งงานคิวก็ไปเรื่อยๆดีกว่าเอารถไปวิ่งกับเขา
อืม ขุดล็อกเองเลยเนาะ
เออ
อืม
เราเดินงี้รู้จักงานคิวตรงไหนทีมงานเขาได้เยอะแยะเขาก็แบ่ง เราไม่ต้องวิ่งกับงานหมู่บ้านอ่ะถ้าคิว
ใช่ เอารถอยู่แต่ในบอยเลยเนาะ
นั่นแหละอยู่แต่ในบ่อเลย
อืม
เราก็ถ่ายคลิปเราก็แวะไปดูหน่อยๆก็
เออคืออยู่เด้
นั่นก็ให้นนอะไรดูแลไป
อืม
ผมว่ามันดีกว่าเราเอารถไปฝากตรงโน้นตรงนี้
ใช่
ไอ้สิ้นเดือนมาเหลืออยู่ 3,000 4,000
<laughs> ไม่เหลือเลยแหละ
เออไม่เหลือหรอก
ไปวิ่งงานอยู่สุรินทร์ไม่เหลือเลย
เออ
ยางระเบิด
รีบดีไม่ได้จะควักทุนอ่ะ
มีติดลบอีก
ด้วยอ่ะ
มันฝนตกวิ่งไม่ได้เที่ยว
ไม่ได้หรอก
ไอ้ค่าก่อสร้างก็ต้องจ่าย ไอ้ยางก็ระเบิดอีก
แต่ถ้าทำงานอย่างทีมผม
อืม
มันก็พอที่จะได้ค่าลูกน้องแหละพวกรถร่วมมาวิ่งอ่ะ
อืม อืม
เพราะผมทำงานไม่มีเวลา
อืม
อย่าง6 โมงเช้านี่ก็ขยับกันแล้วไง
6 โมงขยับ เลิกสัก8 โมงเอ้
เอาเนี่ยเดี๋ยว
ย 6 โมง
เสียวุฒิลองดูว่ามันจะหยุดกี่โมงเนี่ยลองดู
เออ เดี๋ยวรอดูเขาหยุดกี่โมงกัน โอ้
เรา
ถ้าได้คนแบบนี้ก็ดีแล้ว
คือเราไม่ได้สั่งเขานะคือเขาทำกันเองนะ
บางคน5 โมงก็งอแงแล้ว
โอ้5 โมงเขา
เออ
ไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้วทำงานเป็นเวลา
ครับ
เขาไม่สู้ให้เราหรอก ถ้าแบบ เจอคนที่เขาไม่สู้ให้เราอ่ะ บางคนจะรอเวลาแต่5 โมงแหละเอา ดูเวลาแล้ว
อันนี้ถ้าเราทำแต่งาน อย่างรถตัวเองเนาะ
อืม
คือว่าเขาจะเลิก5 โมง2 โมงมันก็จะพอแบ่งปันกันได้อยู่
อืม
เพราะว่ามีแต่รถเราน่ะใช่ไหม
อาชีพนี้มันทำเป็นเวลามันอยู่ยากนะ
อยู่ยาก
เนาะ มันต้องเลยเวลาบ้าง
มันกำหนดเวลาไม่ได้อะ
ใช่ ถ้าทำตรงเวลาก็ไม่ค่อยได้เที่ยว
ครับ
ทำ2 โมงเลิก5 โมง จะได้สักกี่เที่ยวใช่ไหม
คือว่าเราทำไม่มีเวลาอย่างเงี้ยมันได้เปรียบเสียเปรียบมันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบหรอกวันไหนอ่ะวิ่งครึ่งวันจอดเงี้ย
อืม อืม เออใช่
เราก็เอาตัวนั้นแหละมาทบกันเนี่ย
อืมมันก็ต้องมีชดเชยกัน
มันบวกลบคูณหารกันไปไม่ใช่ว่าคุณจะโอ้ยผมทำ2
อืม
โมง5 โมงเลิกเนี่ย
อืม
แล้วไอ้เวลาฝนตกหรือว่างานมันไม่คล่องอ่ะนะ
เออ คุณก็รับเต็ม รับเต็มอีก
นั่นแหละงานมันไม่คล่องมันไม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันต้องบวกลบคูณหารกันไปด้วย
อืมทัวร์เฉลี่ยทัวร์เฉลี่ย เอออะ ใครจะเล่นอาชีพนี้ดินก็สำคัญเด้ หาขุดดิ
เล่นอาชีพนี้หนึ่งบ่อดินเราต้องมีติดมือไว้
อืมใช่
อันนี้ผมก็ซื้อล็อกเอาไว้ถ้าผมไม่ซื้อผมก็ไปเอาที่ไหนมาขุดล่ะใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ ไม่มีดินก็ลำบาก
ครับอย่างแต่ก่อนชาวบ้านชาวช่องก็ให้ขุดให้เนี่ยทุกวันไม่มีหรอก
โอ้ยซื้ออย่างเดียวใช่ไหม
ครับซื้ออย่างเดียว
ทุกวันนี้ซื้ออย่างเดียว ฟรีไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไป
เก่ากว่าเขานะทีมงาน
นี่นะ โอ้
แต่ความแรงเนี่ยไม่น้อย
195ว่ะ
ฮะ
195
น้อย
เออ
ประหยัดน้ำมันกว่าพวกนี้อีกนะ
อืม หีประหยัดน้ำมันไก่คันขาวนี่บ่
แต่คันขาว
คันขาวประหยัดไหม
ไอ้คันขาวประหยัด
อ๋อ
เครื่องซี่สูบเองเนาะอันนี้เนาะ
อืม
คือไอ้
นี่รถห้างใช่ไหมอ่ะคันนี้ใช่ไหม
รถห้าง ไฟแดง
ไอ้ที่ซ่อมตอนนั้นซ่อมอะไรอะคันนี้ นะ
มันมี
ที่ว่าตอนขึ้นรถไปนะ
เวลา มันเป็นเซ็นเซอร์ตัวอะไรของมันเนาะ
อืม
แต่ช่างศูนย์ก็บอกว่าปั๊ม
เหรอ
ให้เราเปลี่ยนปั๊ม
อืม
มาไม่หาย
อ้าว แล้วทำอะไรหาย
จันเจ้าเอ
อ้าวจบที่จันเจ้าอีก
จันเจ้า
เออ เก่งนะว่าจันเจ้านี่
เจ้าว่าไอ้ ปลั๊กฟิวอะไรของมันเนาะก็รู้อยู่
อ๋อ
มันเหยียบแล้วมันอุดอุดอุดอย่างไงนะ
อ๋อ เหยียบแล้วอุดอุดเหรอ
ไอ ไม่มีแรงอุดอุดจะดับ
อื มอืม
ศูนย์บอกว่าปั๊มเสีย ให้ซื้อ
อ๋อ
โอ้ยรู้เงี้ยไม่เปลี่ยนดอกปั๊ม อันนี้เปลี่ยนแล้วไม่รู้เอาไว้ตรงไหนดอกนี่
ปั๊มอะไร
ปั๊มโซลา
ปั๊มโซล่านะ
ปั๊ม
อ๋อเปลี่ยนก็ไม่หาย
ไอ้ระบบไอ้ไฟเนี่ย
อืม
ไฟจันเจ้าเลย
จันเจ้าเลย จบเลยอ่ะ
จบเลย
ประสาท จันเจ้าเอ
รับทำนอกสถานที่
อืม
อันนี้ก็จันเจ้าได้มาเปลี่ยนให้ไอ้
อะไร
ลูกปืนคาดหวีคาดอ่ะ
อ๋อนี่
ที่มาจากโน่นแล้วก็
นี่นะ
จันเจ้ามาทำ
มันทำด้วยเหรอ
ฮะ
มันทำด้วยเหรอ
ทำหมด
โอ้ฝั่งนี้เอาหมดเลยวะ
บอกว่า ถ้ามีปัญหาโทรมาเลยทำให้หมด
อ๋อ
ยกวงจร
คลาดมันก็ทำอีก
ทำ
<laughs>
<laughs>
โอ้ไม่ทำแต่แอร์ป่ะ
บอรับหมดอ่ะ
โอ้อันนี้ เก่งของมันเนาะ
เขาทำไปจบ
อืม เอา
ปัญหาเวลารถจมแล้วมันชอบกระชาก
โอ้
ดิ้นน่ะ
อืม โอ้ก็ลองความแรงไง
ไอ้เราก็บอกแล้วถ้ารถมันจมมันอะไรอ่ะคือรอ
<laughs> เออ รออย่างเดียว
เดี๋ยวรถไถเขาก็เดินไป ผลักหรือไปอะไร
อืม
อย่างนี้ออกมาเงี้ย
อืม
ไมโครเขาอยู่ข้างหลังเขาจะผลักอยู่แล้วแต่เราดิ้นเล่นอยู่นั่นน่ะ
อืม อืม
บอกมันก็มันเคยชินมันแล้ว
อืม มันก็อยากจะขึ้นไวๆหรือเปล่าเดี๋ยวไม่ได้เที่ยว
ไปดิ้น
<laughs>
ในรถหนักเนาะมัน
เออ
ขาด
ถ้าได้ดินแล้วมีปัญหาเลยแหละรถอ่ะ
ไอ้ขั้นขาวเนี่ยปัญหาไอ้ดอกจอก
อืม
เร็ว
จอกแตกไง
แต่ เกือบตาย
เปลี่ยนกี่รอบแล้ว
ก็รถมันแรงไม่รู้มันแรงแบบไหนหรอยไอ้คันขาวเครื่องสี่สูบนะ
อืม
แต่ว่ามันแรงแล้วมันกระชากแบบไหนหรอกแตก
เออ
ตอนไหนตาลมาขับให้ตอนนั้น หมดไป 3-4 ลูกอ่ะ
โอ้
เนี่ยมาช่วงล่างเราโอ้หมดเยอะไอ้ดอกจอไอ้เฟืองท้ายไอ้คันขาวนะ
เออ
ไม่รู้เป็นไร แต่พวกแนบพวกอะไรไม่ห่างนะ
อืม
เป็นแต่พวกไอ้นู่นแหละดอกจอ หรือว่ากระบะมันใหญ่
ต้องลอง
นะ
ทดเฟืองดู มันเฟืองเท่าไหร่
นั่นแหละ เกียร์พวกเกียร์กับไอ้เฟืองท้ายมันไม่ได้กันเนาะ
อืม ลองทดเฟืองดูอะ
นั่นแหละ
จับแปดน็อตใส่ก็น่าจะจบนะ
อันนี้ให้คริสแล้วคันขาวนี่
อืม
คริสเอาไปครอง2 ปีแล้ว
เหรอ ทำมาหากินก็มีแต่ให้แต่ลูกเลยเนาะ
เออ
อืม
ไอ้คันไหนหมดงวดเขาก็เอาไป
เออ
ทิ้งแต่รถงวดให้เราเลย
<laughs>
<laughs> เออ
เออ
แมคโครตอนแรกว่าจะไม่เอาไปไอ้ตอนนั้น
เออ เออ
ดันมาเสียพร้อมกันไอ้สองคันน่ะ
อ๋อ
แล้วหาที่ซ่อมไม่เจอ
ก็เลยเอาเลย อืม
โอ้ปวดหัวเลยนะ และงานไอ้ลูกค้าก็เร่ง
เออ
ตอนสงกรานต์เนาะ ไอ้คนนั้นก็จะเอาสงกรานต์
อันนี้วางเท่าไหร่นะวางเขาเท่าไหร่นะ เนี่ย
อะไร200,000
200,000
200,000 150,000 ได้
อืม นี่นะ
วางได้
วางได้เหรอ อืม
แล้วมันจ่ายส
กี่ปีนี่กี่ปีเออกี่ปีนี่
องรอบได้นะ ไม่รู้นะ
เหรอ
อย่างงวดนี่จ่ายสองรอบได้
อืมเหรอ อ๋อ
ผ่อน
เออดีดิ
ได้อีกนะงวดนะ
เหรอ เออว่าดีว่ะ
เอาเลยรถจะมีตัวเอง4 คันสบาย
นี่ อันนี้ก็เล่นงานคิวก็สบายนะนี่เนาะ
โอ้งานคิว
ใช่ไหม
ป้ายเลยเนาะ
มันก็ตักไม่นานนี่เนาะถ้าอุ้มเต็มๆเนี่ย
ไม่นาน อันนี้ถ้ายืนหลังเสือด้วยแป๊บเดียวเลยเนาะ
อืม
อันนี้มัน เรายืนหลังเสือไม่ได้หน้าฝนเนาะ
ใช่
เราต้องกันว่าถ้าฝนมามันก็ลงหลุมลงหลุมไป
ก็ดูอะ น้ำเต็มเลย
มีทีมงานงานคิวเยอะๆพอทำไปล็อกไว้อยู่อย่างช่างตีแกบอกว่าแกไม่รับเลยนะงานหมู่บ้านแกจะยังไม่อยากทำแล้ว
อืม อืม
เพราะว่ารถดำแกรถไมโครแก รถดำรถไถแกหมด
อืม
แกบอกว่าแกไปยืนบ่อ
อืม
มันได้เหลือกว่าวิ่งตามบ้าน
ใช่ไหม อืม
แล้วแกทำคิว24 บาท
24 บาทโอ้เหลืออยู่บ่24
ก็รู้ว่าเครื่องจักรแกเนี่ยนี่ก็สูบแก
อ๋อนี่นะ
สูบซิ่งอ่ะ
อ๋อ อืม
เราก็อาศัย
อ๋อ
งานหมู่บ้านเรามีงานแปลงเราค่อยออกมา
อืม
เรามีงานไอ้แค่
นี่
ตรงนั้น50 60ไม่เราก็ไม่ต้องออก
โอ้ ไอ้เครื่องนี่ CJJ นี่
นะ
CJJ จำได้แล้ว CJJ
เครื่องพวกดีแม็กดี
ใช่ CJJ เอา เดี๋ยวบายบายคันนี้ครับ
เองไม่คิดไม่ฝันน้อง ถ้าน้องมาแจ้งรถใหม่เลย ชอบนะคือ
ชมบ้านเลย
ฮะ
ชมบ้าน
ชมบ้าน
จอดรถอาสวิตไอโฮมาสุนู้ โฮมาสุนู่นน่ะ
ก็อยู่หลัง แต่ถามว่าแมคโครอะ เองเมียนมุยนี่มาเลยแต่นะ
ใช่ไหม
ถ้ามาในเส้นทางนี้มีตัวเดียวนี่ไม่ได้
ไม่ได้อีก โอ้ ต้องมีสอง
ขุดดินไม่เอา เขามีงานชั่วโมงอยู่ ให้ไปทำสักวันสองวันเนี่ย เราจะไปก็ไอ้รถดำเราอยู่ใช่ไหมล่ะ
ตกงานอีก
แล้วจะโอ้ไม่ได้เลย เห็นไหม เพลมันต้องวิ่งออก เป็นสอง
ใช่
ตอนแรกจะเล่นแต่คันเดียว เอางานชั่วโมงมาไปไม่ได้ อันนี้มีสองคัน ถ้าเรารับงานปากบ่อ เราก็แยกรถดำไปสอง
แกซื้อ ก็ซื้อเทรลเลอร์อีกหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ซื้ออีก
ใช่ไหม
ซื้อรถเกี่ยว ซื้อเทรลเลอร์ อะไรมันเยอะแยะ
โอ้ ไม่ธรรมดาเนี่ย เสี่ยแพร
เรามันมาเส้นทางนี้แล้วมันยาก
ไปสุด
บอกว่าจะพอ มันไม่มีเมืองพอ
ไม่พอเลยวะ เอา
ไปเรื่อยๆ
เจอกันใหม่ครับ ฝากอะไรถึงเขมรหน่อยวะนี่
เขมร
เขมรอะไร เขมรอะไร
แม่ចង់បាញ់ទៀតរុយ
<laughs>
បាញ់ខ្ញុំកងทีมงานโตเลย ឈប់ការมัน มาตึ๊ดเราបាញ់ក្នុងខ្មែរเลย
นี่เลย កើតខ្មែរមិនត្រូវគ្នានឹងខ្មែរទេ
ហ៎
កើតខ្មែរមិនក៏មិនត្រូវគ្នានឹងខ្មែរ
អូ ខ្មែរម្នាក់មកស្ទេប
อ๋อ អានេះខ្មែរមានរដាប់រួយ
ខ្មែរនេះមករដាប់ អានេះខ្មែរគេខ្មែរហៃស៊ូអើយ <laughs> ว่าក៏នោះខ្មែរប្លំ
ខ្មែរប្លំហ៎ អូ អានេះខ្មែរថេ
ក៏ខ្មែរថេ ដេញភាសាណា
เนาะ
អាមនុស្សទីគេថាតែដីឯង
ណោះ
ណា ជេមទូ លើកចិត្តតែគាត់
មែនទេ ព្រោះនេះមិនដេញ គ្រៀងអុយ ដេញគុណណោះ ដេញគុណថា ពីក្លោះណា ប្រធេបទៅធ្វើโรงเรียนអុយ មែនទេ
ណោះហើយ
ប្រធេបទៅធ្វើโรงเรียនអុយពងអ្នកខ្មែររៀន
ទេមើលទៅវាមិនដេញខុសមិនដេញត្រូវទេគាត់ណា តាន់មួយយ៉ាង
នោះហើយ វាមិនដេញខុសដេញត្រូវទេ
នោះអាស្រីអាបយ អាបយ
អាបយនោះ មកជីវាឡើង
អូយ
Waduh. យ៉ាប់
អាមនុស្សចេះជីវា វាក៏បានតាងនោះមើល
អា นู้ถือคอนเทนต์หนอ เออ ยิงจำเลยจีเวีย วิ่งชอบ
พี่จะชอบ พี่จะมือมือเจริญ
โอ้ย
โอ้ ใจสมองอะบอย
เออ เธออย่าบอยวะ
เออ
เธอมันจีอย่าบอย
อย่าได้ตังค์
ด่ามันเลย กูได้ตังค์อะ ด่ามันเลย
ถ้าស្រុកវាភ្លៀងកើតទឹក គេថាអ៊ីសៀមនេះ
ភ្លៀងកើត អុយ
ទឹកដែលវារើយថា
มาตอบไปเฮ้ย มาถ้า ភ្លៀងកើត កើតស្តាងកើតអុយចុះហើយ ฝนบ้านเรา มันบอกว่า มันถามว่าฝนบ้านมึงตกเป็นน้ำไหม เหมือนบ้านกูไหม ถ้าหยอ ผมก็เลยตอบไปว่า บ้านกูอะตกเป็นเงินเป็นทอง
เออ โอ้ย
เจอกันใหม่ครับ ฝนหยุดแล้ว ไป
อยู่เตปะ จับอยู่ก็ทหารบัด